พ่ออุ้ยออกหน้าออกตาโพด ตบแห้งให้ขนาดนี้
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์เนาะค่ะเนาะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทุกเส้นทุกสายทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วโลกที่กำลังเปิดเครื่องรับฟังอยู่ทางบ้านก็ดีที่อยู่ในลานธรรมก็หลายมื้อนี้ขอแนะนำตัวก็คือคุณแม่ใบมันลาดอยู่ตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยพร้อมทีมคณะสรพันธ์เสียงทองทรงธรรมสิมาครับรองในกร มัทรีเดินป่า ต่อไปก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บาดนี้จะได้กล่าว ถึงเรื่องราว นางมัทรี
เดินไทยนาเพียงคนเดียว ในไพ เขียวเพื่อนบ่มีนาย ไพ เขียวเพื่อนบ่มี จิตใจ แสนอาวรณ์ ผู้ บังอ่อน บุตรสองสี กันหา และชาลี ปานชะนีคงรอคอยปาน ชา นีคงรอคอย เรียบร้อยหามากมาย เจ็บบ่ได้ พอกระเชิญ วันนี้กราบฟังเป็น ทุกวันเห็นพอประมาณทุก วันเห็นพอประมาณ สายทานตกจากผา หมู่นกกา ร้อง เรียกขาน วิหก ร้องพระทาน แม่นงคานนางมาสีแม่ นงคานนางมาสี มาสีจิตกระสาน โอกระสาน ยังควรหา แววเสียงหมู่นกกา วาด ภาวะ ยืนร้องไห้ วาด ภาวะ ยืนร้องไห้ ว่าโอ๋หนอ มาทุกวันก็แจ้ง บ่ มีเมฆบังบน หนทางเที่ยวก็เลยโคตร ขาดคาเน บ่มีเดย จากแนวใดตำกันเสียง เสียงเซลเซลอยู่กลางป่า หมู หนึ่งขึ้นหมูหนึ่งแลน หมู หนึ่งย่างอยู่ลายลายตามใจระวังทาง ถึงมีลางสิมา ห้อง กาว่าเอ้ยมาห้อง จับอยู่ต้นหมากบาง กา ว่าห้อง แม่นหำห้องเลย นี่น้อง โอ้ เวรกรรม จำต้องจาก จำต้องพรากลูกน้อยเคยถนอม ยิ่งคิดไปหัวใจ ยิ่ง ตมตรอง บุญไม่ พร้อมจำต้องยอม เข้าป่าไป เสียงแค่นี้ มัน หาย แขนย้อยหาย ห้อง มัดที่นางมา อดสู้ ได้ยินเสียงน้อง หัวใจ คน เมื่อยมาน้อย นี่น้อง
มาสีสาลบลง มาสีสาลบลง มาสี สาลบลงแทบ จะ ปงชีพมาลายแทบจะปงชีพมาลาย ชีภัยจากขันที ชีภัยจากขันที ชีภัยจากขันทีศาสตร์ ทรงศี สา คืนศาสตร์ทรงศี สาสคืน บอกคำพีทำทาน มา
นุบาล เถิดมัทรี หวังชาติหน้า อย่าโศกี น้อง จงมีกุศลเถิดน้องจงมีกุศลเถิด
จบแล้วเจ้าค่ะ
สวด
สวดสวดดังๆแห้งๆ เบิดเวทีมีเบิ่งดูดีอยู่ผู้เดียวคือหนูน้อยเพราะว่ามีพระหลวงพ่อใหญ่ของข้อ
ค่ะผู้มอบรางวัลก็คือคุณแม่น้อยของเฮาเนาะค่ะ
อ้าวรับรางวัลแม่น้อยกุศโล
คณะดีเจคุณแม่น้อยกุศโล ค่ะสวดสวดอีกรอบค่ะ
ดีเจ ผู้อยู่นี่อาจสิบ่รู้จักแม่น้อยเพราะว่าบ่นี่แต่งตัวบ่คือหมู่